สวัสดีเพื่อนๆ คุณรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนรวย บางทีอาจจะเป็นเรื่องของบ้านหลังใหญ่ เสื้อผ้าสุดหรู และนาฬิกาเจ๋งๆ ใช่ไหม แน่นอนว่าใช่ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ดึงดูดสายตาทุกคนคือรถของพวกเขา ใครไม่เคยฝันถึงรถเจ๋งๆ บ้าง ล่าสุดเทสลาก็เป็นที่นิยมมากเลยทีเดียว และถ้าคุณคิดว่าการเป็นเจ้าของรถเหล่านี้จะทำให้คุณต้องเสียเงินมหาศาล ต้องลองดูคลิปที่ผมจะทำขึ้นมาให้คุณวันนี้ เมื่อผมซื้อรถเทสลาในปีแรก ผมมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยเพียง เจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ต่อเดือน ว้าว ผมเลยลองคำนวณค่าใช้จ่ายของรถนี้แล้วคิดว่าหลังจากการหักภาษีแล้วรับเงินคืน ผมก็ไม่ได้วางเงินดาวน์เลย เทสลาจ่ายเงินค่ารถทั้งคันที่อัตราดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผมเลยเรียกมันว่าเทสลา เจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ ว้าว ฟังดูเหมือนการขึ้นรถบัสจะแพงกว่า แต่บางทีประเด็นจริงๆ คือส่วนที่แพงที่สุดของการมีรถคันนั้นคือค่าไฟฟ้าใช่ไหม ช่วงนี้ผมเดินทางไปไหนเองอยู่แล้ว ต้องลดแก้มอ้วนๆเหล่านี้หน่อยแล้ว ฮ่าฮ่า อีลอนอาจมีรถพอที่จะขับใหม่ทุกวันในสัปดาห์ ใช่ไหม เอาล่ะ ก็ไม่เชิง และนี่คือหลักฐาน ถ้าอีลอน มัสก์อยากซื้อรถเทสลาเขาต้องจ่ายเต็มราคา ผมชอบแบบนั้น เต็มจำนวน ไม่มีใครได้รับส่วนลด ทุกคนจ่ายเต็มจำนวน นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาเข้าใจถึงเรื่องนี้มากแค่ไหน เขาไม่โฆษณา คุณจะไม่เห็นโฆษณาเทสลา ไม่มีเลย นั่นคือบริษัทรถยนต์อันดับหนึ่งในอเมริกา และคุณไม่เห็นโฆษณาใดๆจากพวกเขาเลย นี่แหละแสดงให้เห็นถึงว่าจิตวิญญาณการเป็นผู้ประกอบการไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเงินในกระเป๋าของคุณหนามากแค่ไหน พูดกันตรงๆ การไม่โฆษณานี่ทำให้ผมประหลาดใจมาก คุณจะขายสินค้าได้เยอะได้ยังไงโดยไม่ต้องอวยผลิตภัณฑ์ของคุณ ดูเหมือนว่าผมคงต้องกลับไปเรียนรู้เรื่องตลาดใหม่อีกครั้ง และพวกคุณล่ะ ชอบเทสลาไหม อยากซื้อมาใช้เองไหม แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์นะ ผมไปหาคอนเทนต์คลิปเจ๋งๆมาให้พวกคุณต่อ รอเจอกันในตอนหน้า และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว